นิสัยคนวันจันทร์ ปรัชญาของคนวันจันทร์คือ รูปจริตให้ทายจันทร์ ดังนั้นคนวันจันทร์จะเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่พูดจาดี เป็นคนที่เข้ากับคนได้ง่าย เป็นคนมีการปรับตัว คนที่ใครเดินเข้ามา แล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากจะคุย เป็นคนที่ประดิษฐ์ประดอย มีความละเอียด และอีกอย่างหนึ่งมีความเป็นแม่สูง ดังนั้นคนวันจันทร์จะเดินไปไหนจะทำอะไรก็จะมีเสน่ห์คำว่าเสน่ห์เนี่ยเราไม่ได้วัดกันความว่าสวยหรือน่ารักนะ แต่คนนี้เป็นคนที่ทำอะไรแล้วก็ดูดี มีเสน่ห์ดึงดูดในเพศเดียวกัน ดึงดูดในเพศตรงข้ามได้ แต่สิ่งที่สำคัญเจ้าชู้ด้วยนะ ข้อควรระวังของคนวันจันทร์เนี่ยคือจริงๆแล้วคนวันจันทร์เนี่ยพอเก็บรายละเอียดเยอะ พอมีเรื่องของรายละเอียดเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็จะมีการจุกจิกจู้จี้เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆจนกระทั่งคนข้างๆรู้สึกว่าเออละเอียดมากไปหรือเปล่า ประมาณนี้ แล้วก็คนวันจันทร์เนี่ยจะเป็นคนที่เหมือนขี้ใจน้อย หงุดหงิดง่าย ความสำคัญคนรอบข้าง แรกๆก็รู้สึกว่าเอ้ย มันก็นุ่งกันนิ่งดีพอนานๆไปอ่ะมันจะรู้สึกว่าอึดอัดกันขึ้นมาได้นั้นคนวันจันทร์ก็ระวังเรื่องแค่พวกนี้นิดหน่อย แต่ถ้าเรารู้ตามลักษณะของบุคคลแล้วเนี่ยว่าวันจันทร์เป็นยังไง เราก็ปรับปรุงแล้วมันก็จะดีขึ้นนะครับสำหรับคนวันจันทร์ครับ